สวัสดีครับ ผมชื่อสุวิทย์แต้รัตนชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อโก้ครับ เป็นหนึ่งใน co-founder ของแอปพลิเคชัน Cealect ครับ
เกียรติพงษ์พึ่งยิ้ม อุ้ยครับ Co-founder Cealect Application ครับ
Cealect คือแอปพลิเคชันที่รวบรวมผู้ให้บริการในแวดวงอุตสาหกรรมการก่อสร้างมาไว้ในแอปแอปเดียว เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานของลูกค้าทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น
ออกแบบงานก่อสร้างนะครับ งานขออนุญาตก่อสร้าง งานประมาณราคา งานสวน งานทำความสะอาดนะครับ แล้วก็งานซ่อมบำรุงนะครับต่างๆ เกี่ยวกับบ้านแล้วก็อาคารนะครับ
อยากให้มองแอปพลิเคชัน Cealect เป็นเหมือนกับเพื่อนที่คอยแนะนำสิ่งดีๆให้แก่กัน
ตัดปัญหาเรื่องการโกง ช่างทิ้งงาน งานไม่ได้คุณภาพ เวลาในการก่อสร้างคลาดเคลื่อน Cealect ตอบโจทย์คุณได้ในข้อนี้ครับ
อยากมีบ้านสักหลังใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เราแนะนำได้ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบงาน
ก็ทุกๆคนนะครับใฝ่ฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่นะครับ เราอยากตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้หมดทุกกลุ่มลูกค้าครับ
ราคาเป็นธรรมครับ งบประมาณไม่บานปลายแน่นอน รวมถึงมีทีมงานของเราอะครับ คอย support ตลอดเวลา สุดท้ายลูกค้า happy พวกเราก็ happy ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนจะสร้างบ้านเองเนี่ยจะมีงบประมาณเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็เอางบประมาณตรงนี้ไปก่อสร้าง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ พอลงมือก่อสร้างไป มันจะมีงานเพิ่มนะครับทำให้งบประมาณตรงนี้มันบานปลาย ซึ่งอันนี้นะครับอาจเป็นสาเหตุนะครับทำให้เราอาจจะได้บ้านที่ไม่ตรงกับความต้องการของเรา
ทุกๆตารางนิ้วเนี่ยควรมีความปลอดภัยแล้วก็มีมาตรฐานเหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าพ่อแม่หรือว่าลูกหลานที่อาศัยอยู่ในบ้านครับ
ทุกๆคนมีความฝันที่จะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังในหนึ่งช่วงชีวิตคนเรา แล้วบ้านหลังนั้นถ้าเกิดเราสร้างแล้วสามารถตอบโจทย์ต่อการใช้งานของคนเรา ตอบโจทย์ต่อไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นที่ที่เหมาะกับการชาร์จพลังให้กับตัวเราเองในการอยู่อาศัยบ้านหลังนั้นครับ
กว่าจะมาเป็น Cealect ใช่ไหมครับ ต่างคนต่างเจอปัญหาที่แตกต่างกันมา โดนโกง งบประมาณบานปลาย ได้ของไม่ดีแต่ราคาแพง อย่างตัวผมอยู่คอนโดมิเนียม มีช่างของนิติบุคคล เหมือนกับทำงานก็ไม่จบ เรียกราคาแพง เรียกไปนานกว่าจะมาซ่อม จนมาเจอเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ก็เลยคิดกันว่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อมาแก้ปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตของทุกๆคนในประเทศ
ที่บ้านเนี่ยต้องการสร้างบ้านแม่ก็เลยให้น้องชายเข้ามาควบคุมดูแลงานก่อสร้างในตัวของน้องชายเนี่ยเขามีทีมงานของผู้รับเหมา วิศวะ และก็สถาปนิกเข้ามาคอยช่วยควบคุมงาน จากเดิมที่ว่าเราต้องปวดหัวเองในการควบคุมดูแล กลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาดูแลให้เราหมดเลย มันก็เลยเกิดความสะดวกสบายในการก่อสร้างไม่มีปัญหา ผมก็เลยเกิดไอเดียกับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดเรารวบรวมกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปของเราได้ แล้วผู้บริโภคเนี่ยสามารถเรียกใช้งานกลุ่มคนเหล่านี้ได้เนี่ยน่าจะมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับ
ผมจบมาด้านวิศวกรรมโยธาและทำงานด้านงานก่อสร้างมาโดยตลอดทำให้ผมเนี่ยเห็นปัญหาทั้งทางฝั่งของลูกค้าและทางของผู้ให้บริการ ในเมื่อผมเห็นปัญหาของทั้งสองฝั่งนี้แล้วเนี่ยจึงมีไอเดียที่จะสร้างแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน CEALECT ซึ่งผมมั่นใจว่าแอปพลิเคชันตัวนี้จะตอบโจทย์ต่อการใช้งานทั้งสำหรับทางผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการหรือลูกค้าทั่วไปแน่นอน
เมื่อก่อนผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดานะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือ 1 ไปซื้อบ้านจัดสรรเลยนะครับ หรือ 2 ใช้บริการบริษัทรับสร้างบ้านทั่วไป ซึ่งเพื่อนๆทุกคนตรงนี้ยอมรับอยู่แล้วว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูง หลังจากที่ผมนะครับได้มาคุยกับ co-founder ท่านอื่นนะครับ ก็พบว่าจริงๆแล้วเราสามารถสร้างบ้านที่ได้มาตรฐานดีกว่าในราคาที่ต่ำกว่าได้ จึงเกิดเป็นแอป CEALECT ขึ้นมานะครับ
คือคุณจะได้ทั้งมาตรฐานในการก่อสร้างความคุ้มค่าที่ทำให้งบไม่บานปลายและที่สำคัญเลย คือเราจะลดปัญหาในการโกงและทิ้งงานของช่างได้อย่างแน่นอนครับ